สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ขานุนะครับ จังหวัดกำแพงเพชร ก็ เพิ่งออกมาจากที่พักนะครับ ก็จะไปทำงานนะครับ เพิ่งออกมาจากที่พักแล้วก็มีสายโทรเข้ามานะครับ โทรมาจากที่พักว่าหนุ่มลืมของอะไรหรือเปล่าให้กลับมาเอาด้วยนะครับ ผมก็ลืมอะไรนะ เดี๋ยวกลับไปดู ครับมีคุณป้าโทรมานะครับ น่าจะเข้าไปเช็คห้องแล้วก็ เจอของผมนะครับ แต่ผมคิดว่าผมดูดีแล้วนะครับ เก็บดีแล้วนะครับ เก็บถี่ถ้วนแล้วก็ออกมา แต่ก็รีบนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่า ผมจะลืมอะไรนะครับ แล้วก็คุณป้าเขาเก็บอะไรไว้ให้ผมนะครับ นี่นะครับเราก็ ถึงที่พักแล้วนะครับ ออกไปได้ไม่ไกลนะครับ ผมแวะทานข้าว ก็เลยไม่ไกลมาก นี่ครับ เจอตรงไหนครับป้า
เจอ
บนที่นอน
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ตรงไหนคะเนี่ย
แวะทานข้าวตรงปั๊มเนี่ยครับ เนี่ยครับ ก็ลืมสร้อยทองนะครับ คุณป้าเขาเก็บไว้ให้โอ้ ขอบคุณมากเลยนะครับ อันนี้นะครับ เป็นสร้อยพระนะครับ ลืมสร้อยพระไว้ คุณป้าเขาก็โทรมาบอกว่าหนุ่มลืมของไว้นะ ให้กลับมาเอา ก็นี่แหละครับ สถานการณ์แบบนี้นะครับ เศรษฐกิจแบบนี้นะครับ คนไทยเราก็ยังมีน้ำใจนะครับ ยังหาน้ำใจได้นะครับ เห็นไหมครับ ถือว่าเรายังโชคดีนะครับ ยังเจอคนที่ดีๆนะครับ ส่วนมากก็คนไทยก็จะมีน้ำใจทุกคนนะครับ ก็ ที่พักที่นี่นะครับ โรงแรมนี้ก็ ตั้งอยู่ที่ อำเภอขานุนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ชื่อที่พักนะครับก็เป็นนี่ครับ CK รีสอร์ท นะครับ ราคาก็เริ่มต้นที่ 350 บาทนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 350 บาทนะครับ ก็มี 350 บาท 370 บาท แล้วก็แพงสุด 400 บาทนะครับ 400 บาทนี้ก็จะเป็นบ้านหลังๆนะครับ ก็แต่เมื่อคืนนี้ผมนอนที่ห้อง 370 ครับ เพราะว่าห้อง 400 เต็ม เมื่อคืนผมมาถึงนี่ก็ดึกแล้วด้วยครับ ก็ไม่มีที่พักก็ ลอง search ดูนะครับ แล้วก็ ใกล้กับที่ทำงาน ในวันนี้ของผมนะครับ ก็เลยพักที่นี่ โอเค เพื่อนๆผ่านมาแถวขานุ ก็มาพักได้นะครับ คุณป้าก็ใจดีแล้วก็ มีน้ำใจนะครับ โอเค บ๊ายบายครับ แล้วก็อย่าลืมของกันนะครับ